ครับสวัสดีครับ จะมาพูดถึงเรื่องเต็นท์นะครับ เต็นท์ที่ใช้ Camping กันนะครับ ของผมเป็นเต็นท์ Coleman Cross Dome สองเจ็ดศูนย์นะครับ เขาเรียกว่าเป็นลักษณะเต็นท์โดมนะครับ เต็นท์โดมนะครับ ที่จะมาบอกว่า เลือกเต็นท์โดมเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันมีข้อดีหลายอย่างนะครับ แต่ว่าแล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวผมชอบเป็นเต็นท์โดมนะครับ ตัวนี้จะกางง่ายง่ายกว่า ทับไวโดมนะครับ ผมมีเคยมีทับไวโดมอยู่ แต่ว่ามันจะเป็น เสามันจะเยอะกว่านี้นะครับ หลายตัวแล้วมันก็กางยากกว่า อันนี้เสามันจะมีแค่สามต้นเองนะครับ ก็จะกางง่ายครับ ช่วยกันกางกับแฟนสองคนนะครับ ที่บอกว่า ข้อดีของเต็นท์โดมนะครับ คือข้อแรกที่ผมเห็นเลยนะครับ มันจะมี เหมือน terrace ด้านหน้านี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นที่ที่ไว้เก็บของได้นะครับ อย่างกลางคืนนะครับ กลางคืนเนี่ย ผมจะเอาพวก เตาพวกตะเกียงแล้วก็ cooler นะครับ เอาไว้ในนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวตัวผ้าด้านหน้าเนี่ยนะครับ ที่มันเป็นผ้า terrace เนี่ยนะครับ ผมก็จะมาปิดไว้นะครับ เปิดมาแค่ แค่สักประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ให้ลมเข้านะครับ หรือว่าถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เราก็ปิดปิดสนิทไปเลยนะครับ ลมก็จะเข้าจากขอบล่างตรงนี้อยู่ดีนะครับ ก็จะมี terrace ด้านหน้าไว้เก็บของนะครับ ของที่เราไม่ไม่ไม่ต้องการเอาเข้าไปในเต็นท์นะครับ เช่นอย่างพวกเตานะครับ cooler หรือว่าตะเกียงนะครับ ผมก็จะไว้ที่ด้านหน้าตรงตรง terrace นี้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งของมันนะครับ ข้อที่สองของเต็นท์โดมนะครับ มันจะเป็นสองส่วนนะครับ มันจะมี inner ด้านในนะครับ inner ที่เป็นขอบด้านในเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมี flysheet คลุมอยู่ด้านนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นสองชั้นนะครับ ลมมันจะผ่านได้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยขอบนี่นะครับเนี่ย ตัว inner ด้านในนะครับ inner เต็นท์ด้านในนะครับ มันจะไม่โดน ไม่โดนแสงหรือว่าไม่โดนละอองน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีช่อง นะครับ ให้อากาศผ่านได้เห็นไหมครับ ตัวเต็นท์ก็จะผ่าน มันก็จะมีอากาศผ่านไหลเวียนทั้งรอบรอบนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับมันจะเป็นสองชั้นนะครับ จะมี inner ด้านในแล้วก็มี flysheet อยู่ด้านนอกนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอากาศร้อนมันก็จะไม่ร้อนมากนะครับ มันก็จะถ่ายเทได้นะครับ ลมสามารถจะถ่ายเทเข้าจากด้านล่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เป็นเป็น flysheet นะครับ เนี่ย มันก็จะลมก็จะถ่ายเทเข้าด้านนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีข้อที่สองของมันนะครับ คือมันถ่ายเท อากาศได้ดีนะครับ แล้วข้อดีของเต็นท์โดม อีกประการหนึ่งที่ผมว่าสำคัญเลย นะครับ คือด้านหลังของมันเนี่ยนะครับ มันจะเป็น จั่วแหลมออกมาเห็นไหมครับ อันนี้นะครับ มันจะเป็นเป็นจั่วแหลมออกมา ธรรมดาเนี่ยผมมัดไว้ฝั่งนี้นะครับ เพราะว่า เราเลือกได้ครับ สมมติเนี่ยวันนี้ลมมันมาทางนี้นะครับ ลมมันพัดจากขวาเข้าซ้ายนี่เห็นไหมครับ ถ้าเรากางด้านนี้ดักลมเห็นไหมครับ ลมมันพัดมานะครับ มันจะโฟลว์เข้าไปข้างในเต็นท์เลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย สมมุติว่าลมมาลมมาจากด้านนี้นะครับ เราก็เอาด้านนี้ออกนะครับ เอาด้านนี้ออกแล้วก็ม้วน ม้วนม้วนด้านนี้เก็บนะครับ ลมก็จะไหลเข้าจากด้านนี้เหมือนกับฝั่งนี้นะครับ วันวันนี้ลมมันมาจากขวาขวามือผมนะครับ เข้ามาด้านซ้ายเห็นไหมครับเนี่ย นะครับอ่าลมมันก็จะเข้าเข้าจากด้านนี้ได้เลยเนี่ย ลมอู้เลยนะครับ มันก็จะไประบายอากาศนะครับ แล้วก็ ระบาย อากาศด้านในได้นะครับ ด้านในเต็นท์นะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหลังที่ว่าเป็น เป็นจั่วแหลมๆนะครับ เนี่ยนะครับ ข้อดีสามข้อของมันที่ผมว่านะครับ ข้อสี่สิ ข้อแรกเลยนะครับ มี terrace ด้านหน้านะครับ ข้อที่สองก็คือมันกางง่ายนะครับ มันกางง่าย ข้อที่สามมันคือมันถ่ายเทอากาศได้ดี เพราะมันเป็นสองชั้นนะครับ แล้วข้อที่สี่ก็คือด้านหลังนู้นนะครับ เห็นไหมครับน่ะ มันก็จะมีจั่วด้านหลังนะครับ ที่เปิดให้ลมเข้าได้นะครับ ก็เป็นข้อดีของเต็นท์โดมนะครับ ที่ผม อยากให้ทุกคน เล่าให้ทุกคนชมนะครับ ตัวนี้เป็น Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ ของ Coleman นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเต็นท์คนที่ชอบหาเต็นท์มือสองนะครับ คิดดีๆนะครับ เพราะว่าเต็นท์เนี่ยมันจะมี พวกซีลซีลนะครับ ที่เขาซีลไว้ สำหรับกันน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มันจะมีซีลนะครับเนี่ยซีลตะเข็บแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ด้านในเนี่ยนะครับ มันก็จะมีซีลตามตะเข็บต่างๆ พวกนี้นะครับ เนี่ย มันจะเป็นซีลกันน้ำนะครับ อันนี้อาจจะมองไม่เห็นมองด้านล่างนี่ดีกว่านะครับ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นซีลกันน้ำพวกนี้นะครับ ถ้าเราเล่นเต็นท์มือสองนะครับ คิดให้ดีนะครับ เพราะว่าเต็นท์เนี่ย มันจะชัวร์เลยนะครับ ประมาณสามปีแรกนะครับ หมายถึงถอยมามือหนึ่งเลยนะ อย่างของผมเนี่ยนะครับ ถอยมามือหนึ่งเนี่ย มันจะกันฝนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆนะครับ ประมาณสามปีนะครับ กันฝนได้เลย แต่ว่า ประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ยเริ่มไม่ค่อยชัวร์แล้วนะครับ เริ่มไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเลือกซื้อเต็นท์มือสองนะครับ ต้องดูให้ดีว่ามันออกมากี่ปีแล้วนะครับ ตัวซีลซีลมันอาจจะหมดอายุนะครับ มันอาจจะหมดอายุแล้ว เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีนะครับ ถ้าเล่นเต็นท์มือสองนะ หมายถึงเต็นท์มือสองนะครับ อันนี้ผมพูดเป็นเกร็ดความรู้ไว้นิดหน่อยนะครับ นอกเหนือจากว่า แนะนำเต็นท์โดมให้ทุกคนชมกันนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ